ด่วนตอนนี้เลยค่ะ หากน้องๆคนไหนไม่ติดฟาร์มของชิ้นอื่นอยู่นะคะ รีบมารับเลยกับ Valkyrie ดาวสีชมพูเข้มแบบนี้เขาแจกเยอะด้วยนะคะ ตั้ง ห้าพัน ชิ้นแน่ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ รับหนึ่งได้ถึงสองชิ้นเลย บอกเลยนะคะน้องๆว่าเมื่อวานน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้รับมงกุฎดาวที่เป็นรูปสีเขียวดำนะคะน้องๆสามารถรับวันนี้ได้เหมือนกันเพราะของยังไม่หมดค่ะ ซึ่งเวลายืนเนี่ยเท่ากันเลยนะคะน้องๆเพียงแค่สี่ชั่วโมงเท่านั้นคือสองร้อยสี่สิบนาทีซึ่งใช้เวลาเท่ากันค่ะน้องๆหากน้องๆยังไม่ได้ยืนมงกุฎสีเขียวใช่ไหมแล้วมันยังไม่หมดแบบนี้นะคะและน้องๆมาเริ่มยืนพร้อมกันกับวอลสีชมพูน้องๆสามารถรับของได้ทั้งสองชิ้นเลยนะ รีบมายืนตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะน้องๆเพราะมีของฟรีวันนี้เยอะมากๆเลยเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย